ไอ้มีเมกาโลดอนด้วย เอบี้วันปุ๊บไอ้ขี้ไอ้ปื้มขี้ตัวไหนปื้มมารักษามัน
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึงนะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม ARK Survival นะครับผม กับไอ้ป้องที่มันอยู่ นี่บนเรือผมที่ผมสร้างไว้นะฮะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ตอนนี้ผมต้อง
เอิมมารักษาด้วยอันนี้อือของใครมาดู
<laughs> ไม่รู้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 ไม่ชี้ไม่รู้
อือใคร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปเร็วไปก่อนดุนกัน
ไปเลยใช่ไหม
เออ
โอเคได้ไปเลยเดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์ฝากไว้นี่ก่อน
ตามมันอะ
stop แค่ไอ้นี้พอแต่เอาไอ้ตัวกินเนื้อนี่เอาไปด้วยไหมไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวตายหมด อ่ะสั่ง stop all เลย นิดนึงนะ แล้วก็
เขาต้องเตรียมอะไรบ้างปะ
เดี๋ยวเรื่องปะบอกไอ้นี่ก่อนบอกไอ้นี่ด้วย เอ้ยเบลขึ้นด้วยเอาเบลแป๊บหนึ่ง แล้วก็น้ำหนักโอเค ไอ้นี่เอาเบลไปด้วย กาตีป่ะอะไรป่ะกาตีป่ะ
มันกินหัวเขาไปแล้วมันงับหัวเขาไปแล้ว
ว่าง มันเลือด320แต่บ้างกาตีป่ะ
เลือด300
มันเลือด328นะป่ะแล้วมาตี268
เหรอ
กาตีป่ะ
เอาเขา ลืมอัพ melee damage หมดเลย เขาเพิ่งรู้มันมีด้วย
เนื้ออะไรเนี่ย มีเนื้อเงินวะ35เลยใช่ป่าวะไม่รู้แฮะเดี๋ยวฝากของทุกอย่างรวมไว้นี้ไว้นี่ก่อน
เขาร้อนเกินไปแล้วโลกร้อน
เขาก็ร้อนเหมือนกัน กินน้ำซะน่าจะช่วย
น้ำจากไหนอ่ะ
แบบอยู่ในน้ำ
งบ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 
ไม่ช่วยหรอก
เอาเลยเย็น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 
อันนี้ไว้นี่เหล็ก หิน
สบาย
เอาทุกอย่างที่มีน้ำหนักออกไปให้หมดเราต้องแบกของกลับมาเยอะมาก ไม่ได้แฮะ34
ปื้ม
โอเค100ละ
ไดโนเสาร์ปื้มขี้แตก
เก็บไปกินดิ
ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้หรอก
มาดูดิมา
ไม่เอาไม่เอาไม่รู้ไม่รู้
รับผิดชอบตรงตูดมันเลยเนี่ยออกมาจากตูดเลย
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องนั้น ขาดเทสกับวูดอีกรอบหนึ่งทำทั้งสองกล่องดีกว่าใช้ความพอดี วันนี้เสียเวลาเยอะโอเค ผมขอไปเตรียมกล่องอีกกล่องหนึ่งแป๊บนึงนะฮะ
ไปเร็ว ไอ้ต้องการปะทะ
โอเคไม่อะไรกล่องนั่นแหละ
เอาด้วย ไปเลย
เดี๋ยวไม่สร้างกล่องเลย
ไอ้ชักช้าเขาวาดไปก่อนเลย
<laughs> เอาเลยว่าไปก่อนเลยที่ ถ้านายคิดนายสามารถว่าไปถึงนู่นได้ก็เอาเลย
ยุ่งไดโนเสาร์ไอ้มีเมกาโลดอนด้วย
เอาเลยไปเลย
มีเมกาโลดอน
โอเคนะเอาของไว้ ใครเข้ามาใครบุกพื้นที่ข้า ใคร
ใคร
ป้อง
เฮ้ยปื้มไดโนเสาร์ปื้มตีเขา
อ่ะ passive แล้ว passive แล้ว ตายยังอ่ะ ยังไม่ตายใช่ไหมโอเค
ใช่ เออ
ป้าไปตีมันเหรอ
เขายังไม่ได้ตีมันเลย
ป้าตีมันชัวร์เลยป้อง แล้วทำไมมันบุกมาที่หมดเลยเนี่ย
ไอ้ เตะไหม
เตะเลย
นี่ไป
ตีต่อยมาเลยต่อยมาเลย
ไอ้ 12 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุ้ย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 มือลั่นมือลั่นเขาไม่เกี่ยว
ตีอะไรไป
โอ้เผื่อปลาหอก
เอา สั่งตีดีไหมเนี่ย
อย่า
โอเคฝากไว้เท่านี้ เนื้อ59วันมาแล้วอันนี้สปีดให้หมด
มันตัวสูงเกินไปเขาไม่ชอบเลย
เขาจะนอนเขาพี่เกิดมาตัวสูงให้น้อง ต้องเกิดมาเตี้ยช่วยไม่ได้ ผมต้องเอาสโตนโลเพิ่มเนี่ยเอ้ยป้าเขาว่าเขาเตรียมสโตนโลเพิ่มดีกว่า ป้าฝั่งนู้นแล้วเหรอ
อ่ะตรงข้ามกัน
ป้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งกันนะ
อ่ะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่อยู่เกาะเดียวกับปื้มอ่ะแต่ว่าอยู่คนละฝั่งกัน
โอเคสามข่าวตอนนั้นงั้น อยู่ที่นี่มันก็มีแหละแต่ว่า ไปเลยก็ได้มาขึ้นยามา
อ่ะ
ขึ้นยามาไม่เอาละไม่อยากได้ละผ่อนชิ มาเร็ว ไอ้หนุ่มมาเร็ว มาให้ไหม
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเปิ้ลนะสาวผมขี้แตกอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวตั้งแต่กำลัง
ไม่มีไดโนเสาร์ตายด้วย
เหรอ
ตัวนั่นอ่ะ
โหช้ามากตอนเนี้ย ชีพเร็วขึ้นไหมไม่เร็วขึ้นเลย นั้นเราต้องเร่ง
นั่นอ่ะ
speed คลิปนะผมเพราะมันช้าขนาดนี้ บ้อง เขาเรียกบอกอะ
อะไรครับ
ขับไปข้างหน้าหน่อยขับตรงไปข้างหน้า
อะไร
ขับตรงเลยขับตรงเลย ขับกด
หน้าตรงไหน
E
ตรงนี้
กด E ที่กด E ที่กด E กดยัง
เดี๋ยว ยังไม่เห็นไปเลยอ่ะเขาขับไม่ได้
กด E เหรอ
กดอ่ะ
เนี่ยกด E เงี้ย กดได้ป่ะกด E ดิ นี่ไงข้างหน้าถึงแล้วครับผมผู้ชมดูสิ
อะไร
นั่นน่ะตรงไปข้างหน้าเลย ข้างหน้ายานเลย
อ้าว
ไม่รู้ใช่ป่ะนะ แต่น่าใช่แหละถ้าไม่ใช่ก็ต้องกลับมา <laughs> แค่นี้
ลูกตาสีเขียว
แน่นอนเลยหนุ่มพี่ตาสีเขียวพี่ตั้งค่าตาสีเขียวไว้
อุ้ยมีคน ขี้แตก
โอ้ยอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว ใช่ป่ะเนี่ยรู้สึกจะไม่ใช่เลย อ๋อใช่มีเจ้าสัตว์กินพืชให้อยู่ เมื่อก่อนนี้จะมีสัตว์กินพืชเดี๋ยวเต่ากินเนื้อ ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่แน่เลยอะจำไม่ได้แล้วไปทางไหนปอกก็ลืมทางไปแล้ว
Surprise, motherfucker.
ฆ่าเต่าไหม
สู้ไม่ได้ปอกเราไม่เอาสาวสาวสักตัวเลย
เมื่อมีสามเขาอยู่หรอปะ
สู้ได้ที่ไหนล่ะ
ร่างกายเขาต้องการปะทะ
แล้วไอ้นี่มีเป็ดแล้วว่ายน้ำอยู่ด้วย
โดโด้แล้วเขาต้องการโดโด้ตัวใหม่
เดี๋ยวเทียบท่าก่อน
เขาตกเรือ
<laughs>
ตกเรือ
ชิหายแล้ว ป้อง
อะไร
ยานของกูมัน ขึ้นมาบกกับป้องแล้วถอยหลังกลับไม่ได้
หายแล้วเปิบ ในเกมเป๊ะเลยติดเกาะเป๊ะเลยเปิบ
<laughs>
แต่แค่เป็น
เคลียร์ กลับไปได้ไหมเคลียร์กลับไป ป้องเอายานออกไม่ได้ เนี่ยใช่ก่อนนี้เปล่าวะ ป้อง โอ๊ยโอ๊ยอะไร
อ้าวเขา ตามมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
มาต่อยกันเอาไว้ฮะ
เมื่อกี้เขาอยู่ที่ไดโนเสาร์เขาเราจะจับไดโนเสาร์แล้ว
เขาที เขาเดินมาไกลไปมั้ง เนี่ยหนังสือจะตอนเนี้ย
ตัวนี้เวล19ไม่เอา
เพลงรุ่นทึกอะไรเพลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวตีเขาอ้าวอ้าวอ้าว น้องโดโด้เต็มเลย อยากได้จัง
ไอ้พวกนี้ก็หินเยอะเหล็กเยอะนะเนี่ย9อัน สร้างกันนี่วะ
ฆ่าเต่าพอฆ่าเต่า
สู้ไม่ได้ละสู้ไม่ได้อย่าสู้ใช่ไหมจะตาย
ฆ่าเต่า
ฉันต้องสร้างแพลำใหม่โอเค
เพิ่ม ดูนี่เพิ่มดูนี่
อะไร สองตัวแล้ววะ
โดโด้เต็ม
ฆ่าไม่ให้หมดเลย
ใช่ จ้า
มันไส้เยอะนักโอโด เอา ไอ้นี่กลับไปได้
เรือสัตว์เป็นนิติดบั๊ก
อะไร
ฆ่ามันเลย
ฮะ
อุ้ยอุ้ยมันสู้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 อะไรอะไรอะไร
ป้องตายแล้ว
ยังไม่ตาย
ป้อง ป้องออน
เขายังไม่ตายเขาฆ่าไดโนเสาร์ได้แล้ว
อยู่ไหนอะเขาถึงบ้านแล้วนะ
มาเริ่มเลย
อยู่ไหนอะ
หนึ่งมานี่เร็วไอไดโนเสาร์น้อย
ป้องอยู่ไหนเขาแพ้แล้วป้อง
เอ้ามันติดบั๊ก ออกมาเร็วไอ้น้อง
ป้องอยู่ไหนอะป้องเขาออกแพ้ถึงบ้านแล้วนะ
หนึ่ง มันติดบั๊กอะ รอมาเรื่อยๆแล้วมันก็ตามปุ้มเองแหละ เอ้ยรอเขาด้วย
เหรอ อะไร
เขาจะติดบนเกาะนี้ไม่ได้นะ
<laughs> เร็วรออยู่
นี่มีปลา
แล้วเราก็ต้องบอกลาแพรนี่แล้ว
โอ้โหค่ะเขามีอ๋อนึกว่า จระเข้
แล้วก็แพรที่สุดแสนจะ
เร็วเร็วน้อย
โหดและมีกล่องอยู่ด้วยต้องบอกลามาแล้ว โอเคป้องอยู่ไหนอะ
กำลังว่าย ปื้มอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เขาออกมาไกลแล้ว
เอ้ยอยู่นิ่งๆปื้มอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าขยับเพิ่ม
ไม่ไม่ไม่ที่หนีแก
ไอ้เพิ่มตอนนี้มีไอ้เมกาโลดอนเพิ่มเข้าไปไม่ได้ ตอนนี้เมกาโลดอน
อยู่ไหน
ข้างหลังเนี่ย
แล้วบ้างอยู่ไหนอะ
ข้างหลังเพิ่มเนี่ย
ไหนข้างหลังไหน
อยู่นิ่งๆไอ้เพิ่ม
เอ้ย อ้าว ยันบัก
สมควร
ถอยมาแล้ว โอเครอดแล้ว
ขึ้นขึ้นไอ้ขึ้นไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบก็ถอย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 
ติดบั๊กไปโง่
ถอยไม่ได้
โดโด้ตามมาเร็วขึ้นมาบนนี้
เอาไหนแล้ว
ไอ้
เร็วครับ เร็วมาเร็ว
งอนแล้วเล่นกับไดโนเสาร์ตัวอื่นดีกว่าจับโดโด้เยอะๆเลย
มาเร็ว อ่ะนิ่งนิ่งแล้ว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 มาเร็ว
งอนแมวแล้ว
มาเร็ว เดี๋ยวเราเล่นเล่นจับอยู่
เรื่องขอตรงนี้ก่อน เอ้ยจะไปไหนจะไปไหนติดบั๊กไว้ เอ้ย ก็วิ่งเร็วนักเหรอวิ่งเร็วนักเหรอวิ่งเร็วนักเหรอ
เก็บคืนได้ไหม
ตาย ตายไปเร็วตาย
เก็บคืนไม่ได้แล้วเหรอเก็บคืนไม่ได้แล้วฮะ
ตายตาย นิ่งนิ่ง นิ่ง
ใช้สายเยอะ
นิ่งนิ่ง ไอ้ไดโนเสาร์ว่า
มาเร็ว
กำลัง
ไปนะ บอกว่ามาใช่ไหม
เอออยู่นิ่งๆ
อุ๊ปส์แย่แล้วบอกเขาต้องบอกลามาก่อนนะชั่วคราว
เออมันจะล่าเขาแล้ว
เขามาตีคือมาตีสามเขา
มันวิ่งตามกูไปแล้วมันวิ่งตามกูไปแล้ว
Surprise, motherfucker.
มาแล้ว แล้วเข้าบอกตามมาแล้ว มาแล้วคือยาเร็วมาคือยาเร็ว
เฮ้ย
บอกมาเร็วนี่บอกอีกนี่บอกมาเร็ว บอกมาเร็ว มันมาแล้ว
มือเขามีปิรันย่าไอ้ปิรันย่าเต็มเลย
มาเร็วอ้าวบ้องมันหนีแล้วมาเร็วมันได้ก่อนได้ที่เดิมก่อน
โดนปิรันย่าฆ่าตาย
ตายแล้วเหรอ โอเคกลับบ้านแล้วนะ
เอาวาไปหาเพื่อนมึงแหละ
โอเคฮะ
ไม่ถูกกับคุณเดี๋ยวนะ
มาเร็วป้อง
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เราอยู่ตรงที่เขาวิ่งหนีมันมาเมื่อกี้ที่เดิมเลย แล้วก็รอมานานด้วยเหมือนเจอป้องก็ที
ก็ไม่เห็นเจอปื้มสักที
เขาอยู่ที่เดิมแล้วนะป้องอยู่ไหน
เขาเจอ mini airdrop
ศพป้องเปล่า
เออว่ะ
มันเร็ว
แล้วเขาตายไปเต็มแล้วเพิ่ม
<laughs> ซ่านัก <laughs> ตายหมดทีม
มันไปถูกอุ้ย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 
อยู่ไหนอะบ้อง
ยังไม่เลิกยัง อุ้ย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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาวิ่งไปแล้ว
อยู่ไหน
อยู่เนี่ย
ไหน
กำลังว่ายไปหาปื้ม
ไหน
นิ่งๆ
<laughs> โอเคขึ้นแล้วนะ
มีเป็ดด้วยมีเป็ดด้วย
เฮ้ยเตะโหดมากนะ
รอ
เออเออใช่
วิ่งไปแล้วเพิ่ม
<laughs> เตะกำลังเตะกำลังแล้ว เกาหลีเหรอใช่เหรอบ้อง
มันวิ่งตามไปแล้วไม่บ้าตามไปแล้ว
<laughs> Run. ก่อนนี้เหรอ
เออเนี่ยบ้านปื้มเนี่ย
ไหนว่าบ้านเขา
นู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะ
ไหนวะ
ไปตรงไปเรื่อยๆทางซ้ายอ่ะ
มองไม่เห็นนะไม่มืดหมดเลยจริงอะ เออมันมีสัตว์เขาอยู่ใช่ที่แหละ
เออ เฮ้ยไม่ยอมฟัง ดื้อ
โทษที
ไปลงน้ำไปเลย
ถึงบ้านแล้ว
กลับมานี่
ถึงบ้านกับ
ไม่ช่วยเลย
แพลำใหม่
ว่าจะแพ้เราไหม
<laughs> แล้วเนื้อมันเยอะจังวะเนี่ย
ก็อยากได้ฟินกับไฟเบอร์
ตอนนี้เขาต้องสร้างกล่องใหม่ ซึ่งพังหมดแล้ว
ฟิน ฟินอยู่ไหนวะ
สองกล่องเลยแล้วกัน ความอยู่รอด โอเคเสร็จแล้ว น้ำหนักไปอีกเป็น 400
เบอร์มีไฟเบอร์ป่ะไฟเบอร์เบอร์มีไฟเบอร์ป่ะ
เขามีหลักพันอะ
ขอหน่อย
ไม่ให้หรอก
เร็วๆ
ไม่มี เอาละแพ้ช่วยกันแล้ว
ไฟเบอร์มา
โอ้ย ตีเขาระวังสายสับข้างล่างแล้วสั่งข้างหลังเขานะ มาป่ะ
ไม่
ไม่มาเดี๋ยวเขาไล่เดี๋ยวเขาเรียกให้ป่ะ
เอาเบอร์ขอฟินหน่อย
ออกไป
ไฟเบอร์อะ
ออกไป
ไฟเบอร์มา
โอเคทำอะไรแหละว้าวสวยงามที่สุด
เออมาไฟเบอร์มาเร็ว
ไฟเบอร์อ่ะโยนไปแล้ว250อันหาไม่เจอโยนไปไหน เขาแล้วกัน
ไม่เห็นมีเลย
เขาโยนไปเนี่ยไม่หรอพักหยิบไปแล้วนี่
ไม่มียังไม่ได้
มาพักหยิบไปแล้วพักหยิบไปแล้วพักหยิบไปแล้ว
แม่งกูตาย เออขอฮิตหน่อยไม่ใช่ฮิตให้
ให้ยะให้ยะ ให้ยะ ใส่นี่เข้าไปเบอร์รี่ใส่เข้าไปเอา narcotic มาอีก ตะเกียนหมดแหละสองอัน แค่เนี้ย วันนี้สอนสัญลักษณ์ของข้ามีตัวอะไรมาตีใช่ไหมเฮ้ยมีว่ะนี่บอกว่าเบลขึ้นด้วย ต้องมีตัวมาฆ่ามันแน่เลย บ้อง
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเสาเขามีพี่แอ๊กอยู่อะอยากได้ป่ะ
หรอ ไม่เอา
โยนเนี่ยนะทิ้งไปแล้วหาเอาถ้าอยากได้ก็หยิบเอา
ไม่เอาเขามีอยู่แล้ว
แล้วมีเนื้ออีกประมาณ200 ล้านชิ้นอยู่ตรงนี้
ฮะ
โยนทิ้งไปแล้ว
เป็นไรวะ ไม่เราสับปุ๊บมันเวลขึ้นนะ
แน่นอนเราเก่งมาก มีคนมาฆ่ามันแน่เลยมีคนมาสู้กับมันแล้วก็แพ้
น่าเหมือนเขาเปล่าวะ
ถ้า <laughs>
เฮ้ยเขาอยากได้ตัวนี้
เนี่ย ตอนนี้
ไป
เนื้อก็เยอะมาก speed เนื้อเยอะมากตอนนี้ <laughs> speed เราเดินเน่า เน่าทีเน่าเป็นร้อยบอกเลยตอนนี้ ขอเขาต้องการสามเขาบ้าง แต่คนต้องมาคลิปหน้าแหละสามเขาว่าใช่บ้างคลิปนี้ก็สนุกมาเยอะเนาะใช่ไหม ใช่บ้าง
เออแป๊บนึงขอตัวนี้ก่อนแล้วค่อยปิดคลิป วันนี้มี raptor อยู่หนึ่งตัวเพิ่ม
ไหนวะ
ข้างๆเขาเลยอ่ะเขากำลังจับ
ดีมาก raptor ใช่ไหมดีเลยอยู่ไหนอยู่ไหนบ้างอยู่ไหน
เออ
ขอ
ตามเข้ามาเลย
แล้วบ้างอยู่ไหนล่ะ
อยู่เนี่ย
ตอนนี้มีเดียวตัวหนึ่ง อยู่เนี่ยมันไหนวะ เดี๋ยวจะมืดแล้ว
เฮ้ย
อยู่ไหน
เขาโดนไดโนเสาร์เหยียบ
ห้องอยู่ไหน raptor อยู่ไหน raptor อยู่ไหน
แป๊บนึง
ถ้าเจอ raptor เนี่ยบัตรแล้วว่าแรงมากถ้าเกิดมันมาอยู่แถวๆเนี้ยโอ๊ยโอ๊ยตัวอะไรตีกันวะ
โอ้ย
ตัวอะไรวะ
เห็นยัง raptor อ่ะ
ไหนวะไม่เจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิวเลย
ไหนวะ raptor หาไม่เจอ
อุ้ยอุ้ย เนี่ยอยู่ข้างๆเขาเนี่ย
แล้วมันบ้องแล้วบ้องอยู่ไหนอะ
ตีเขาอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังเบิ้ม
แล้วบ้องอยู่ไหน อยู่ไหนข้างหลังเขาไหน
อ้าวอ้าวจะตายแล้ว
ไหน
กลับบ้านก่อนเลยเบิ้มกลับบ้านมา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 
โอเค
นั่นน่ะไปน่ะนั่นน่ะข้างๆมึงอ่ะ
ไหนวะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
ไหนวะ
เห็นยังนั่นน่ะ
เนี่ยนะ
เออ
ไม่ใช่นี่โลธรรมดา
เอาเลย ข้ามมันให้หน่อยดิเขาอยากได้
เขาอยากจับมันวะเขาที
เอิม อ่ะเขามองไม่เห็นนะเขาติดพิษใบอยู่
เขาจะจับมัน โอ้ยมองไม่เห็นเหมือนกันแม่งสว่างสวัยเกิน หลบไปกี่เต้าโอเค
เดี๋ยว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 
อยู่ไหนวะอ๋อหลับไปแล้ว
เฮ้ยมันตายไปแล้ว
หลับแล้วสวยขอแล้วกันนะ
เอิม
อะไร
เขาขอดีเขาเป็นคนเจออ่ะ
เขาตีไม่หลับนะ ก็ได้ชิเอาหอมาแล้ว ไอ้บ้องแต่ว่าเขาตีเขาคนตีหลับแล้วบ้องไม่ได้เหรอบ้อง เขาคนตีหลับ บ้องเขาได้
เออเหรอ
เขาคนตีหลับบ้อง
เอา อะไรปะจะได้เนื้อแทน
ไม่ได้เสียด้วยหนุ่ม เอาเนื้อปลาคืนไปเอาเนื้อไปเอาเนื้อไปแทนเนี่ยเนื้อเขาเนี่ยเอาไปเนี่ยโยนไปละ
โอ้ย โอ้จะตาย ไม่ได้อะไรมาเลย
เขา ว่าเกือบตาย
แทงแทบตาย
เขาว่าเกือบตายเมื่อไหร่นะครับเล่นไป
งอนเอาละเอาตัวนี้ก็ได้
เนื้อเก็บไม่หมด
อืม
ถ้าปฏิภาพมันตรงนี้เขาบ้องตายแน่เลย
อืม ตายไปแล้ว
ตามมาแล้วจ้ะทุกคน กลับบ้านเร็ว ตอนนี้เดือเสาร์ก็มี3ตัวแล้วอ่ะเรียกรวมแป๊บนึง
โอ้ยอยากได้ไดโนเสา
เขาจะไปตีให้สลับเองอะตีให้สลบ
ร์ เออมาแย่งเขาอ่ะอุ้ย
จ้า อะไรหาไม่อยากดีโลหาง่าย อยู่ทั่วไปแหละ เฮ้ยเขาบอก88แล้วบ้องไม่ค่อยเยอะเลยเขา88แล้วเว้ยโอ้เอ็นเกมบ้องมีเอ็นเกมเท่าไหร่บ้อง
ใช้ไปหมดแล้ว
เขามี2,400เหรอบ้อง มันมาจากไหนเยอะแยะไม่รู้
โอ้ยเมื่อย
Wooden Double Wall Frame โอ้ แต่คลิปหน้าผมจะมาทำไอ้พวก Refine Smithy กับอาวุธเหล็กนะผมโอเค เอาหน้าผมทำอาวุธเหล็กนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะโอเค
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาจับไดโนเสาร์
ใช่
ขอบคุณครับ
ผมก็จับไดโนเสาร์เหมือนกันนะผมจับเยอะด้วยครับผม เดินติดตามกันนะฮะ
เอิ่ม นอกรอบแล้ว
ซ้ายมือจะเป็น playlist อันไทโบนะผมขวามือจะคลิปถ้าผมลืมว่าจะคลิปนะ อย่าลืมกดติดตามในการหน้าจอนะผมโอเค bye จ้า